สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ WorldGrow Organic Farm นะคะ วันนี้ค่ะเก๋จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูว่าที่ WorldGrow Organic Farm นะคะ ที่เนี่ยเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูป้ายกันก่อนเลยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับที่ WorldGrow Organic Farm นะคะเขาก็จะมีในแต่ละส่วนนะคะ ทั้งในส่วนที่ให้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจได้นะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเก๋จะพาไปชมนะคะ แต่ละพื้นที่ว่าเขาจัดโซนนิ่งกันยังไงนะคะ แต่ว่าคร่าวๆค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาที่นี่นะคะเขาก็จะมาดูก่อนเลยค่ะว่าที่เนี่ยเรามีจุดไหนบ้างนะคะ ทั้งในส่วนที่ให้ความรู้นะคะ แล้วก็ในส่วนที่พักผ่อนนะคะอ่าอย่างเช่นตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่ตรงลานกิจกรรมนะคะ ทางด้านขวามือของเก๋นะคะ ก็จะเป็นลานกิจกรรมนะคะ ซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถที่จะเข้ามานั่งเล่นพักผ่อนหรือว่ามาหาความรู้ได้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของบ้านน้องไส้เดือนนะคะ ที่นี่ก็มีเกี่ยวกับการเลี้ยงน้องไส้เดือนนะคะ เพื่อที่จะนำปุ๋ยไส้เดือนค่ะ มาทำการเพาะกล้าเพาะเมล็ดนะคะ แล้วก็มีสวนดอกอัญชันค่ะ สามารถที่จะเก็บดอกอัญชันตอนเช้านะคะ กับพี่ๆที่ฟาร์มได้เลยนะคะ แล้วก็สวนผักออร์แกนิกแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยนะคะที่เป็นไฮไลท์ของเรานะคะ ก็คือจุดชมวิวนางนอนนะคะ ซึ่งจุดนี้ค่ะสามารถที่จะเห็นดอยนางนอนนะคะ บริเวณส่วนหัวของนางนอนนะคะ ได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเก๋พาไปดูแต่ละจุดกันค่ะ เชิญค่ะ ค่ะแล้วก็ที่นี่นะคะก็คือแปลงผักออร์แกนิกนะคะของ WorldGrow Organic Farm ค่ะ ที่นี่นะคะหลักๆเลยค่ะเขาก็จะปลูกในส่วนของสลัดค่ะ ก็จะมีทั้ง filet cos green oak red oak นะคะแล้วก็มีผักพืชผักสวนครัวอื่นๆด้วยนะคะ อย่างเช่นผักบุ้งผักชีค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วค่ะที่เนี่ยเราจะทำการปลูกลงดินทั้งหมดเลยนะคะ โดยที่เราใช้ปุ๋ยที่เราผลิตเองด้วยนะคะในฟาร์มนะคะ อย่างเช่นตัวมูลไส้เดือนก็ดีนะคะ หรือว่าการนำปุ๋ยคอกจากข้างนอกนะคะ เข้ามาทำการหมักด้วยวิธีการของเรานะคะ แล้วก็ใช้ในแปลงปลูกทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยผักที่เราได้ค่ะ ก็จะเป็นผักอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ซึ่งจะทำให้ผักนะคะ มีความกรอบอร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสดมากๆด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็ผักที่ทางฟาร์มเขาปลูกเยอะเลยนะคะ ก็คือตัวจิงจูฉ่ายค่ะ เพื่อนๆรู้จักจิงจูฉ่ายกันไหมคะ ถ้าหากว่านึกไม่ออกเนี่ยเราคิดถึงเมนูต้มเลือดหมูค่ะ เราจะมีผักชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาใส่ในต้มเลือดหมู แล้วก็รับประทานอร่อยมากๆเลยนะคะ ก็คือผักจิงจูฉ่ายนั่นเองนะคะสรรพคุณของเขาค่ะ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดนะคะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการป้องกันในเรื่องของโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ที่นี่ค่ะเขาก็ปลูกจิงจูฉ่ายแบบออร์แกนิกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเกดพาไปดูบ้านน้องไส้เดือนนะคะ ข้างในค่ะ ค่ะ แล้วก็ที่นี่นะคะเขาก็มีการเลี้ยงตัวไส้เดือนนะคะ ไว้สำหรับเอามูลไส้เดือนแล้วก็ฉี่ไส้เดือนค่ะ มาใช้ในการเพาะกล้าด้วยนะคะ จุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดที่เลี้ยงไส้เดือนทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็พันธุ์ไส้เดือนที่ที่นี่นะคะ เลี้ยงก็คือตัวพันธุ์ เอ เอฟ ค่ะ ซึ่งมีความทนต่อสภาพดินฟ้าอากาศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อนอากาศหนาวนะคะ ค่อนข้างที่จะทนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะ เลี้ยงตัวไส้เดือนนะคะ ที่นี่เขาก็ยังมีข้อมูลเกี่ยวกับน้องไส้เดือนนะคะ สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ แล้วก็สอบถามเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นี่ได้เลยค่ะ ค่ะ และสำหรับจุดนี้นะคะ ก็เป็นจุดที่เตรียมไว้สำหรับต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาที่ฟาร์มแห่งนี้นะคะ บริเวณรอบๆนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยทิวไผ่นะคะ ซึ่งให้บรรยากาศที่ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ประกอบกับลมเย็นๆนะคะ สามารถที่จะพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ทั้งสไตล์ที่เป็นทั้งครอบครัว หรือว่าเป็นคู่รักได้อย่างลงตัวเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราต้องขอขอบคุณ WorldGrow Organic Farm ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสเรานะคะ เข้ามาเที่ยวชมฟาร์มแห่งนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าฟาร์มแห่งนี้เนี่ยออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจที่จะแวะเวียนเข้ามาเที่ยวเหมือนที่เกดเที่ยวนะคะ ฝั่งขาเข้าแม่สายนะคะ บริเวณบ้านจ้องนะคะ เราก็ชิดซ้ายไว้เลยนะคะ เจอซอยเจ็ดเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยค่ะ ขับตรงเข้ามาอีกแค่ ห้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ จะมีป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ WorldGrow Organic Farm แห่งนี้นะคะ ก็รอต้อนรับทุกๆท่านอยู่ที่นี่แล้วค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เกดจะพาเพื่อนๆนะคะ เข้าไปดูในร้านอาหารคาเฟ่ของเขานะคะ ว่ามีเมนูอะไรที่น่าสนใจนะคะ อย่าลืมติดตามชมเกดให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ